ประชันสวย แอฟแพนเค้กแต้ว สามนางเอกสุดชิล แท็กทีมเช็คอินปูซาน ต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละคนสวยและน่ารักมาก เป็นภาพที่น่ารักเอามากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อสามนางเอกสาวคนดังอย่างแอฟทักษอร แพนเค้กเขมนิจ และแต้วณฐพร ได้แท็กทีมมาอย่างพร้อมหน้า ในฐานะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องมายาพิศวง เช็คอินที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ เพื่อเตรียมความพร้อมไปงานปูซานฟิล์มเฟสติวัลซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละคนแม้จะมาด้วยลุคแบบเรียบๆ แต่ก็ยังดูเป๊ะมากๆค่ะ จากภาพแล้วนะคะดูอบอุ่นมาก แต่ละคนก็สวยสดใสมากเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็ได้มีแฟนๆเข้ามาแห่กดไลค์ให้กับลุคสุดชิลของทุกคน พร้อมกับเตรียมรอชมความปัง ความสาดออร่าของสาวสวยทั้งสามในงานนี้กันเลยทีเดียวค่ะส่วนจะสวยออร่าเฉิดฉายขนาดไหน เราก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ